สองพี่น้องครับ
ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานสองพี่น้องจงโชคดี สามสองหนึ่งไป
สองพี่น้องครับสร้างบ่อเตีย ปาด
สองพี่น้องไป
หมุนลุยๆออกจากตองเลยนะครับ
ไป อีกแล้วครับท่าน
ที่รี่เลย
ที่รี่เลย
สุดยอดการเดินทางครับเบื้องต้นดีมากๆ
การเดินทางดี เดินทางเนียนยอดเยี่ยมเหลือเกิน
เนียนมากๆสุดยอดครับแก้ว
โยกออกเบนออก
โยกไปหรอก
สมควรแก่เวลา หางว่าง
หางว่าง เอ๊ะ
โยกออกล่างออก
ลางอ ปาดคอโจข้อสู้ดีเหลือเกินนะครับผม
โตมาด้านซ้ายมือของกลุ่มควันเก่านะครับ
ด้านโตด้านปาดคุณนะครับ โอ้ยข้อโจข้อสู้ดีเหลือเกินนะครับผมสำหรับที่งานสองพี่น้องนะครับผม
ล่างให้สะอาด
ล่างดีนะครับขึ้นกับหมุนออกจากต้องลุยลุยลุยไปเลยนะครับผม
กลัวเลขช่างไม่มีสองพี่น้อง
สร้างว่ามีเหล็ก ในใจนะครับบ่มีนะครับเชียร์กันเองครับ
รอบนอกคุยกันเลยจำกันเอา
แต่ว่าหวานเจี๊ยบอยู่หรอกครับแล้วขึ้นได้บอลล่ำแนวนี้นะครับข้อก็ดีนะครับแก้ว หัวไฟแย้มเปิดแล้วครับหางดีครับเบื้องต้นแก้ว
ยังคำมายังเบาพี่น้องเอ้ย
แห้งคำมาแห้งเบา
เบิ่งกันไปลุ้นกันไปท่านไม่ต้องไปเป็นยังหลายนะครับ นิ่งจนเกินไปไหมสองพี่น้อง
สอง สองร้อยผ่านไปนะครับนิ่งจนน่ากลัวนะครับนิ่งเกินไปไหมนะครับ
นิ่งจนเกินไปไหม
อ่านิ่งอยู่นะครับเพชรโจโลปานหวกเศร้าหมครับ
ปากขาต้นแจ้งเลยพี่น้องนั่นคือตำแหน่งหานะครับนวลๆแจ้งๆพี่น้องเบิ้งนะครับตรงกลางเลยตอนนี้
ว่าเขาหนุ่ยแจ้ง อ่ารอลุ้นกันต่อไปครับ สองร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับผม
ปากขาวๆนวลๆเห็นไหมเนี่ย
เพชรโจโลปานหวกเศร้าโฮมนะครับผม อ่าโยกแน่ลูกโยกแน่ <laughs> โยกแน่ลูกโยกแน่โยกหมุนหมุนให้ชื่นใจนะ
สองร้อยแปดสิบผ่านไป ป่าเลยนะครับ
บ่โยกเลยว่ะปานหวกเศร้าโฮมเลยนะครับเพชรโจโลเมบลงมาเลยนะครับ เบานะครับ ยังอยู่หม่องเก่าอยู่นะครับ คอย อ่าเมืองอ่านักสู่เมืองศิลาลาดนะครับผมอาจารย์สร้างนะ
โอ้พี่น้อง ยังหนากับไปเบิ่งซอยกันนี่แหละสามร้อยผ่านไป
ว้ายเฮ็ดโจโลอยู่ครับผมเว้ย สิได้สี่ร้อยนะครับคันบ่เสียบนะครับ
แต่ รอดว่าเบารุนแรงเลยอ่ะ
ว้ายเฮ็ดโจโลอยู่นะครับซุ่มพยายามซุ่มซุ่มบ่เห็นนะครับ
แน่นอนของเขานะครับสองพี่น้อง
ว้าย
เขาสนามในเด้อสองพี่น้องเด้อพ่อพี่น้องทาง
อ้าวสองพี่น้องครับ
FC ทางสูงก็ได้ รุ่นในไทย
โว้ยเมียบลงท่าเดียวเลยนะครับ
พี่น้องฟันแรกนะครับ
โอ้ย เป็นตาเสียบแต่บ่เสียบนะครับ หางแบบ เออเป็นตาหางเสียบนะครับแต่บ่เสียบนะครับผม
เบา
หัวหัวแงนแงนขึ้นแล้วก็เมียบลงมาท่าเดียวนะครับผมแสดงว่าล่มอุ้มอย่างดีเลยนะครับ ล่นมาหางนะครับปลายหาง เบาจะเป็นโจโลโจโลครับ
สามร้อยห้าสิบพันบาท
เว้ย เมเพชรโจโลโจโลลงมานะครับตอนนี้
ขาวนะครับ ขาวๆนวลๆพี่น้องฝังตัวลงมา
อันตรายอีกเด้อหางแบบนี้เด้อบ่เอาเด้อบ่เอาเด้อ
แม่บ่พลิกเลย
ญาติบ่เอา
เอาเพื่อนกับเราพี่น้องนะครับไปบ้านห้วยไร่ ตำบลห้วยไร่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญลงไป หนึ่งแสนบาทหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ซุ่มบ่ติด
ยังคง
ตอนนี้เจอแล้วเจอแล้วติดแล้วนี่นะครับตัวนี้น้อยนี่นะครับบังไฟ
สามร้อยแปดสิบพันบาท
โจโลอย่างเดียวเลยนะครับหางดอมๆหน่อยๆนะครับ เมมาท่าเดียวตั้งแต่อยู่เทิงๆนะครับวิดปลายไม้ไปแล้วนะครับผม
ตอนนี้ไม่เห็นถึงสองพี่น้อง
สองพี่น้องนะครับ แต่ปลายไม้สูงครับ
ยังทำเวลา
ยังทำเวลานะครับ
ระดับ
ตามลงมา
ตามแล้วนะครับ
สี่ร้อยผ่านไปแล้ว โอ้ยังบ่ทันได้ลงอีกนะครับ
แต่ ตามลงมา
ตึม
ตั้ง สี่ร้อยยี่สิบคะแนน
สี่ร้อยยี่สิบคะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ